พื่อเขาเป็นกุศโลบายรู้จักกัน
มีเงินเดือนให้ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่นักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักเรียนเหล่าก็มี
รู้เลยจปรเนี่ยไม่มีแดกใช่ไหม
มากมายมหาศาล
<laughs> ถามมาเยอะมากเลยเส้นทางชีวิตของเสจักรว่าครั้งก่อนเราคุยกันไปแล้วว่าทำยังไงให้สอบติดสี่ตั้งใจม.5ยังไม่ได้ม.6มันเอาจนได้เว้ย
ใช่เลยครับ
หลังจากนั้นเข้าโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
หลังจากที่สอบได้เนี่ยเราจะต้องเรียนเตรียมทหารก่อน2 ปีเนาะเราไปสอบเหล่านั้นพอเราได้ไปเรียนรวมที่โรงเรียนเตรียมทหารการมีเพื่อนเราอื่นทหารเรือทหารอากาศตำรวจก็จะไปเรียนรวมกันเพื่อเขาเป็นกุศโลบายว่าทั้ง4เหล่าเนี่ยรู้จักกัน
รวมเป็นกี่ปี
ก็เรียน2 ปีเตรียมทหาร43โรงเรียนนายร้อยจปรรุ่น54จะเป็นรุ่นของเขาเหมือนทหารเรือเขาก็จะมีเตรียมทหาร43ในเรือรุ่นจุดๆๆอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันเลขจะไม่เหมือนกันเลขเตรียมทหารกับเลขเหล่าใช่ถ้า4เหล่าเนี่ยรวมก็เกือบ700
อ๋อ รุ่นไหน อ๋อ
จะเป็นหนักฐานบกกับตำรวจเตรียมทหาร2 ปีเรียนอะไรบ้างใช่ไหมก็เป็นหลักสูตรม.ปลายครับม.5 ม.6
เข้าไปม.6ก็ได้เปรียบเด็
ผมมาเป็นแต่ถึงแม้ว่าผมจะรู้นะครับก็มีเพื่อนที่เป็นแบบเด็กม.4
<laughs>
เนาะแต่พวกนี้เรียนก็เรียนเก่งนะต้องยอมรับว่าเขาเก่ง
แล้วจบมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่
เลขตัวเดียวอ่ะ
เนี่ยเพราะคุณม .6 ไปคุณได้เปรียบ
จำไม่ได้
<laughs>
มันจะเป็นการเรียนม.ปลายผสมกับวิชาทหาร
มีวิถีชีวิตยังไงบ้างในวัด
ว่าเขาเรียกว่ารปจรปจคือระเบียบปฏิบัติประจำครับจะเป็นตารางการปฏิบัติผมตื่นตั้งแต่ตี
อ่า
5:30เลย
อ่า
ลงมาก็จะมากายบริหารพาวิ่งเสร็จก็ปล่อยขึ้นไปอาบน้ำเสร็จหรือ 6:30 มารวมแถวเพื่อตรวจร่างกายปลูกฝังนิสัยของความเป็นทหารตั้งแต่เด็กนักเรียนนายร้อยมีความเป็นพี่เป็นน้องแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเดียวกันก็จะประสานงานได้ง่ายกว่า
อืม อืม เข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าบิ๊กเขาเกิดรุ่นเดียวกันทำเดียวกันเลยส่งงานกันเพราะเขาสนิทกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ก็โดนอะไรกันมาก็
<laughs> รู้เลยจปรเนี่ยไม่มีแดกใช่ไหม
มากมายมหาศาล
<laughs>
ช่วงเวลาที่เราผ่านความยากลำบากเนี่ย
ร่วมเจ็บปวดด้วยกัน
มันจะรู้สึกว่ามันนาน เหมือนเราแบบหมอบลุก5
เออ
นาทีเนี่ยทั้งที่คนธรรมดา5 นาทีก็ไถมือถือก็
หมดแล้ว
หมดแล้วความจำเมื่อตอนที่เหนื่อยที่สุดอ่ะมันก็จะจำได้เหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน
เรื่องกินอ่ะ
เรื่องกิน
พิซซ่าทุกมื้อ
ไม่เขาก็จะมีเมนูอาหารที่ทางโรงเรียนอันนี้ในมุมมองที่ผมจบมารับราชการแล้วก็เห็นอาหารที่หน่วยทำอาหารของนักเรียนเตรียมทหารเรียนนายร้อยทั้ง4เหล่าเนี่ย
ไม่มี อ่า อืม
ดีที่สุดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเรากินบ่อยไงเราเลยแบบไม่อร่อยจริงแล้วมันมีประโยชน์
อ่า ข้างนอกนี่คืออาหารตามสั่ง
อะไร
ข้างในนี่คือเขาสั่งมาให้
ค่อนข้างน่ากินครับ
เสื้อผ้า
คือฟรีแทบทุกอย่างครับคุณแค่เอาตัวมาอย่างเดียว
แค่สอบติดทุกอย่างฟรี
ใช่ มีเสียค่ามอบตัวเล็กน้อยจำตัวเลขไม่ได้แต่ไม่มากถ้าเทียบกับมหาลัยแล้วน้อยมากครับแล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วยนะ
อืม อ๋อมีเงิ นเดือนให้ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่นักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักเรียนเหล่าก็มีตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหารปี1 ปี2
อ๋อเตรียมทหารโอเค
แล้วก็เป็นนักเรียนเหล่าก็มี
มันก็เป็นวิถีชีวิตถ้าสอบได้มันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยเนาะไม่ต้องแบบไปเข้ามหาลัยต้องหาสมัครงานแย่งงานหรือทำอะไรพวกนี้อันนี้คือคุณสอบได้
อืม อืม
ได้เลย
ใช่ครับก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่ง
เออ